บอกผมกำลังตั้งใจจะออกดะวะสี่สิบวันเนี่ยจะออกไปดะวะหรือทำอาม้าลที่บ้านดีกว่าขอคำตอบจากอาจารย์เป็นคำตอบสุดท้ายเอา
ไอ้ดีกว่าหรือไม่ดีกว่าเราไม่ใช้เหตุผล
อืม ครับ
เพราะถ้าใช้เหตุผลเนี่ย
อ่า
วันนี้เราเหตุผลดีกว่าเราก็ยอมรับเหตุผลนี้
ครับ อืม
พอก้าวต่อไปอีกสองก้าวเราไปเจอคนที่เขามีเหตุผลดีกว่าเราก็ย้ายเหตุผล
ครับ
พอไปอีกก้าวหนึ่งไปเจอคนที่เขามีเหตุผลดีกว่าเราก็ย้ายเหตุผลเพราะถ้าชีวิตของเราเนี่ยเอาเหตุผลเป็นหลักอะนะ
อืม
มันไปเรื่อยแหละ
อืมนักคิด
อันไหนดีมก็ไปเรื่อยเปื่อยไปแหละ
อืมนักคิดคิดอยู่เรื่อย
แต่คนที่เป็นมุสลิมหยุดอยู่ที่อัลลอฮ์และรอซูล
อ
เพราะฉะนั้นืถ้าพี่น้องจะถามเรื่องเหตุผลเนี่ยไม่ไหวตอบอะ
ม อืม
นะเอาอย่างนี้เอาเรื่องหลักการของศาสนา
ครับ ครับ
ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเป็นต้นแบบบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีเป็นต้นแบบปัญหาก็คือ
ครับ
อยากจะทำทำให้เหมือนนบี
อืม
ไม่ใช่อ้างนบีแต่ทำไม่เหมือนนบี
อืม
อยากจะทำทำให้เหมือนซอฮาบะห์
อืม
ไม่ใช่ทำไม่เหมือนซอฮาบะห์แต่อ้างซอฮาบะห์อันนี้แหละคือปัญหาที่โดนหลอกกันเยอะ ถ้าทำให้เหมือนนบีนะไม่เป็นไรตอนนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกว่าอุดอูอิลาซาบีลิร็อบบิกะนะกุนตุม
อืม
วัลตะกุมมิงกุมอุมมะตุยะดอูนะอิลัลค็อยร อัลลอฮฺบอกต้องให้มีคนกลุ่มหนึ่ง มิงกุมส่วนหนึ่งในหมู่พวกเจ้า
ครับ
ไม่ได้หมายความว่าทุกคน
ออกไปหมดเลย
เออเปล่า
อืม
ให้มีคนกลุ่มหนึ่งที่จะทำหน้าที่เรียกร้องเชิญชวน
งานศาสนาเนี่ยแหละ
แล้วถามว่าคนกลุ่มหนึ่งนี่ใครล่ะไอ้โลไอ้ควัดก็ได้ใช่ไหมเปล่านบีจะส่งใครไปไปประกาศศาสนาน่ะคัดแล้วคัดอีกมีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญการไม่ใช่เอาคนไม่รู้ไปสอนอะไรจะไปทำอะไรล่ะ
อืม อืมก็จะมาเละสิ
อย่ามาเละสิอ้าวอย่างนบีส่งมูอาซบินยาบัน
อืมจะมาเละ อืม
ไปยามัน
ครับ
ใช่ไหมนบีสั่งกำชับอย่างนี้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  เพราะงั้นให้มีคนคนส่วนหนึ่ง
อืม
ทำหน้าที่เรียกร้องเชิญชวน
ครับ
ใช้คนส่วนหนึ่งให้ทำ
อืม
แต่ไอคนที่มีความรู้ไม่ทำไอคนที่ไม่รู้อยากจะทำและศาสนาของเรามันจะไม่หายนะเหรอ
อืมอืม
แล้วเวลาจะเรียกร้องไม่เอาอะไรไปเรียกร้องล่ะอุดอูอิลาซาบีริร็อบบิกะบิลฮิกมาวัลเมาอิซอตินฮะซะนะ
ครับ
คนที่รู้ในหลักการของศาสนาเนี่ยไปทำหน้าที่เรียกร้องเชิญชวนประกาศให้เป็นไปตามบทบัญญัติของศาสนาพอเอาคนไม่รู้ออกไปก็นี่ไง
อืม อืม
แล้วถ้าอย่างนั้นล่ะแล้วถ้าอย่างนี้ล่ะแล้วอย่างนั้นล่ะแล้วอย่างนี้ล่ะเนี่ยศาสนาของเราไม่ใช่ละเอียดนะมันเละ
อืม ครับอืมครับอ่ะเราคงพักเรื่อง
เพราะงั้นเอาถามเราจะทำอามันทำอามันทำอามัน
อ่ะ
ถามว่าเราละหมาดที่มัสยิดที่บ้าน กลับไปละหมาดมัสยิดที่ใต้ไปละหมาดมัสยิดที่เหนือ
อินเดียที่จะไปกันเนี่ยให้ได้ไปกันให้ได้อืม
เราละหมาด มัสยิดที่บ้าน แล้วกลับไปละหมาดที่มัสยิดอินเดียกับมัสยิดที่ปากี
อืมเออ อินอินเดียเนี่ยต้องไปให้ได้เลยนะเมาลานาเนี่ยโอ้
ถามว่ามัสยิดไหนล่ะได้ผลบุญมากกว่ากัน
ยอืม อืม อืม
มัสยิดทั้งโลกไม่ว่าจะอยู่ในอินเดียปากีในเมืองไทยที่ไหนต่อที่ไหนก็ตาม
อืม
ไม่มีคุณค่าผลบุญต่างกันพี่น้องละหมาดที่มัสยิดที่บ้าน
อืม
กับละหมาดที่มัสยิดในอินเดีย
อืม
ได้เท่ากันแหละ
เท่ากันแต่เสียสตังค์ไอไป
อ่า
ยิ่งถ้ามีความเชื่อว่าต่อไปละหมาดตรงนั้นจะได้บรากัตด้วยยิ่งเจ๊งใหญ่เลยนะ
ยกเว้น ยกเว้น
อืม
สามมัสยิด
อืม
เอาพี่น้องฟังให้ดีสำนวนคำรายงานจากซอฮีฮ์บุคอรีนะ เสียงฝนตกอาจารย์นมัด
ใช่ฝนตกผมนึกว่าใครยกทัพมามันระแวงบอกตรง
นี่เนี่ยฝน คราวเลยอืม
มาคุณมาแล้วก็ตายกันเลย วัดรอยยีวัดรอยยีเถอะ
เอาฟังฟังให้ดีหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
อืมเชิญนะเชิญเชิญอืม อืม
ท่านนบีบอกว่าลาตุชัดดุริฮาลุอิลลาบิซะลาซะตินมาซายิด
ครับ
นบีบอกอย่าได้จัดเตรียมสัมภาระตระเวนไปตามมัสยิดต่างๆอย่าอ้าวนะเมื่อนบีว่าอย่างนี้แล้วก็ทำไม
อืม อืม
จะตามนบีหรือจะเถียงนบี
อืม
ลาตุชัดดุริฮาลุอิลลาบิซะลาซะตินมาซายิด
ครับ
อย่าจัดเตรียมสัมภาระตะเวนไปตามมัสยิดต่างๆอิลลาบิซะลาซะตินมาซายิดยกเว้นสามมัสยิดนี้เท่านั้น
อืม
มัสยิดฮารอม แล้วก็มัสยิดอักซอวะมัสยิดีฮาซาและมัสยิดของฉันนี่เพราะตอนนบีพูดนบีอยู่ที่มัสยิดนบีที่นครมะดีนะห์
อืม ครับ
นบีบอกอย่าจัดเตรียมสัมภาระตระเวนไปตามมัสยิดต่างๆยกเว้นสามนี่ทำไมนะเพราะทั้งสามมัสยิดเนี่ยมีผลบุญของการปฏิบัติที่แตกต่างลดหลั่นกันไปมัสยิดฮารอมหนึ่งแสน อ่ามัสยิด อะไรนะมัสยิดนบีห้าหมื่นมัสยิด
เฮ้ยแม่มัสยิดนบีพันหนึ่ง
อ่า
เอาไหมอาจารย์เลี้ยงใหม่ชักหมื่นแล้วชักหมื่นแล้ว
โทษโทษที อ้าว
เอาไหม
มัสมัสมัสเอ่อมัสยิดฮารอมหนึ่งแสน
ฮารอมหนึ่งแสน มะดีนะห์พัน
อ่าแล้วก็อักซอ
ห้าร้อย
อ่า
แหมมีห้าหมื่นเห็นไหมแป๊บเดียว
โทษโทษที เนี่ยแหละเห็นไหม
เห็นไหมมันทีมันหลุดหลุด
คนมันหลุดกันไปได้
ไม่บางทีอย่างว่าละคนแก่ก็จะหลงลืมเนี่ยผมเข้าใจดีเอาไปไปฮะผมคอยทวนให้
ก็คือ เนี่ยนบีก็สนับสนุนถ้าจะไปไปสามมัสยิดนี้ แต่มัสยิดอื่นๆนบีบอกลาตุชัดดุริฮาลุ
อืม อืม
คือถ้าแปลตามสำนวนน่ะนะ
ครับ
ลาตุชัดดุริฮาลุแปลว่าสัมภาระจะไม่ถูกจัดเตรียม นี่แปลตามสำนวนแต่ว่าในความหมายในเนี่ย
อืม อืมครับ
มันมันมีความหมายห้ามที่อยู่ในตัวก็คืออย่าได้เตรียมสัมภาระเนี่ยตะเวนไปตามมัสยิดต่างๆเพราะมัสยิดที่ไหนต่อที่ใดในโลกก็ตามไม่มีผลบุญคุณค่าในการปฏิบัติแตกต่างกันยกเว้นสามมัสยิดนี้เท่านั้น
ครับ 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 อ่า
เพราะงั้นจะไปทำไมล่ะมัสยิดอินเดีย
อ่า
กับมัสยิดที่บ้าน
ก็อินเดียมีเมาลานาที่เป็นคนเริ่มดะวะนี่ที่เขาจะไปกัน
เออ แล้วบางคนนี่อัลลอฮ์เนี่ย
อ่า
บินข้ามมุกอ
อ่า
บางคนเนี่ยอยู่ยุโรปบินมาเมืองไทยมาดะวะเมืองไทยบินข้ามมุกอบางคนนี่อยู่เมืองไทยบินข้ามมุกอไปนั่นบินเลยกันไปเลยกันมา
เออ
อัลลอฮ์แล้วไปทำไม
จะไปนี่แหละไอ้มัสยิดเมาลานานี่แหละ
เพราะเพราะงั้นอย่าไปนะครับอย่าไป อย่าอย่าฝ่าฝืนคำสั่งของท่านนบีแทนที่เราทำงานศาสนาจะได้บุญเนี่ยกลับกลายเป็นเรื่องที่ฮาราม
ครับ